สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ EP ที่
49 แล้วนะครับ
เรามาชม
ปลัดขิกหลวงพ่อฟักนี่เขาเรียกว่านิคมประชาสรรค์ของจังหวัดประจวบนะครับ
อาเตียครับ
ครับผม
หลวงพ่อฟักเป็นลูกศิษย์ของ
หลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงกจังหวัด ฉะเชิงเทราครับ
โด่งดังเรื่อง
ดังเกี่ยวกับเรื่องปลัดขิกเนี่ยฮะ ท่านเก่งมากเกี่ยวกับปลัดขิกท่านทำปลัดขิกแล้วดังดังทั่วประเทศเลยนะ
ใครครับหลวง
ของหลวงพ่อหลวงพ่อฟักนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
นิคมประชาสรรค์ครับผม
ดังกว่าอาจารย์เขาอีกเหรอฮะ
ใช่เขาดังดังฮะ
ดังใน
ลักษณะว่าการของท่านทำแล้วมันมีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวครับ
สวยนะอาเตีย
ครับผม
อาเตียมียันครบเลยนะฮะ
ยังครบครับและเขย่ามีเสียงด้วยนะครับ
อาเตียลองเขย่าให้เพื่อนๆฟัง
ข้างในมีฝังกริ่งนะเนี่ย
นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ครับผม
เรียกว่าเวทมนต์โดยคาถามาเต็มพิกัด
ใช่ครับผม
อาเตียมีสาม
มีแค่3ตัวครับ
มีไม้อะไรครับอาเตีย
มีไม้พยางยูดำแล้วก็ไม้ลำลงนะครับ
ผมชอบคำว่าพญางิ้วดำมากอาเตียเพราะว่า
ครับผม มันขลังครับ
เขาถือว่าขลังนะครับ
ครับผม
เรียกว่าหายากนะอาเตีย
หายากครับหายาก
อันนี้อาเตียได้มานานยัง
นานแล้วครับ อย่างที่บอกอะผมเดินไปเรื่อยผมว่า
โดยบังเอิญไหมอาเตีย อันนี้โดยบังเอิญไหม
เราไม่เจาะจงฮะเราเดินไปเรื่อยๆเจอเราก็เช่า
อาเตียรู้จักไหม
รู้ฮะเพราะผมบอกว่าสมัยก่อนผมดูหนังสือเยอะมาก
อ๋อ อ๋ออาเตียเห็นปุ๊บรู้เลยว่า
เป็นของสำนักไหน
ของ อ๋อ
ครับผม เพราะว่าอย่างที่เราจะเล่นหาเนี่ย เราก็ดูจากหนังสือนะหนังสือมันมีตั้งสมัยก่อน
ครับ
โอ้ยมันมีเยอะมากหนังสือเราก็เปิดดู เราก็ชอบเราก็ดู อันไหนที่ดังๆเนี่ยเราเช่าหาหมดนะ
อาเตียลวดลายเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ครับผม
ยันอักขระ
ใช่ครับ
ผมดูแล้วนี่โอ้โหสวยสวยจริงๆทุกท่าน
อืม
ถ้าได้จับแล้วเนี่ย
ลื่นเลยนะเนี่ย
ลื่นละมุนละมุน
อืม
มีเสียงด้วย
มีเสียงต่างหากอืม
นะครับอย่างที่บอกครับว่า เอกลักษณ์ของเขาอ่ะเป็นศิลปะของครูบาอาจารย์นะอาเตียลอกเลียนแบบยาก
ใช่ครับผม ใช่ต่าง แต่ละสำนักเนี่ยเขาก็จะไม่ตามรอยอาจารย์นะฮะเขาจะทำของเขาขึ้นมา
นะ
อืม
เก่งแล้วชำนาญแล้วก็ต้องไปมีสำนักเป็นของตัวเอง
ทั้งตัวเองใช่ครับผม
นะครับโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาผมเชื่อว่าหนึ่งในนี้ เอกลักษณ์เขาคือ
ครับผม
คงกระพันชาตรี
ครับผม
เมตตามหานิยม
ครับ
ขาดไม่ได้เลย
ครับผมสมัยก่อนนี่เขาบอกว่าเอามาห้อยด้านหน้าเนี่ย
นะ ครับ
ใช้สำหรับต่อสู้นะฮะ
ใช่ครับ
ด้านหลังสำหรับหนี
ครับ
นะพวกนี้ที่นี่คงกระพันชาตรีนะ
ครับ
ว่ายิงยิงยิงอะไรเนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะ
ครับคือถ้าเกิดเป็นโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวอังคารนะเตีย
ทั้งนี้ อ๋อครับผม
อังคารคือกล้าขยันลุย
ครับผม
และอังคารว่าเครื่องเพศ
อืม
เนี่ยครูบาอาจารย์คิดว่าสมัยก่อนเขาผมว่าเขาต้องเก่งโหราศาสตร์
ใช่ครับ
นะ คือถ้าเกิดใครพกอันนี้เขาเรียกว่าขยันทำมาหารับประทานนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเห็น เห็นเนี่ยแม่ค้าแม่ขายเนี่ยเขาจะไว้ที่พานครับผมเพื่อให้ขายคล่องครับ
หากินเก่ง นะครับ เวลาเขาออกรบสมัยก่อนเขาเรียกว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวหนุมาน
ครับ
ไปคนเดียวก็ไปเจ้านายบอกว่าลุยคือลุยไม่กลัวใคร
อืม ครับผม อืม
ทศกัณฐ์นี่ว่าแน่ๆเนี่ยเจออังคารเข้าไปเนี่ยเจอหนุมานเนี่ยหนาวฮะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดใครมีไว้เนี่ยผมเชื่อว่าอาเตียสะสมไว้เนี่ย
<laughs> ครับ
ก็คือเป็นบุญบารมีของผู้สะสมเนาะ
ใช่เราอยู่ที่เราชอบอะนะเราก็เช่าหา
ดังนั้น
ครับผม
มันก็อยู่ในความบังเอิญที่อาเตียได้ไปประสบพบเจอ
ใช่ครับ
นะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเกิดใครสะสมได้ตัวนี้ก็สะสมเถอะ
ครับ
นะเราก็จะ มีมาทำให้ชมเป็นประจำ
ครับ
และก็เหนืออื่นใดนะ
อืม
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะทุกท่านเราจะมาชมปรัด
ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ
โอ้โหอันนี้ผมได้ยินมานานแล้วอาเตีย
ครับผม
นะเดี๋ยวไงมาฟังเรื่องเล่า ส
อืมั้
นๆเพลินๆกับผมและอาเตียนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ฝากทุกท่านติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กับ EP ที่
49ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ